ตำข้าวโพดนะคะ ผักก็จากที่สวนนั่นแหละนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพกสลัดที่สวนเรามาแบบนี้นะคะ หิวละหิวละ เห็นช้างตัวเท่ามดเลยนะคะ อาหารมื้อกลางวันมาแล้วค่ะ กลางวันของครูพรก็คือเย็นเลยนะคะ จะกินแบบนี้ทุกวันนะคะ กินข้าวกลางวันช้ามากเลยนะคะ ดังนั้นตอนเย็นครูพรก็เลยไม่หิวนะคะ ตอนเย็นก็กินผลไม้แล้วก็จบนะคะ ไม่ได้กินข้าวเนาะ มาแล้วค่ะ ข้าวถุงเหมือนเดิมนะคะ เขาอยู่กทมก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ นี่เลยนะคะครูพรก็ซื้อนี่มา นี่นะคะ อะไรเอ่ย อุ๊ย มองไม่เห็นนี่ ตำข้าวโพดค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ ตำข้าวโพดไข่เค็ม มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> นี่นะคะ ข้าวโพดไข่เค็ม เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เทเนาะ ถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาจานมาก่อน นี่นะคะ ถ้าเห็นจานอย่างนี้แล้วนึกถึงคนที่เขาทำคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์กินนะเนาะ เขากินแบบอร่อยมากเลยอ่ะ กินแบบ นะ ก่อนแกะก่อนเด้อ จะพาชมนะคะว่าชีวิตตอนที่อยู่กทมเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่สวนเป็นไงคะ ควรตำเองนะคะ แต่ว่าควรไม่ได้ตำนะ หมายถึงพี่สาวตำ หมายถึงเราทำกันเองนะคะ เราไม่ต้องซื้อนะคะ นี่นะคะ ก็มีทุกอย่างอยู่แล้ว ไข่เค็มก็ซื้อมาเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือตำข้าวโพดนะคะ คือพูดถึงว่ามันยังไงเราก็ต้องกินนะเนาะ เพราะเราต้องเอาชีวิตให้อยู่รอดนะเนาะ ซื้อมายังไงเขาทำยังไงเราก็ต้องกินอย่างนั้นแหละนะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง ไม่มีสิทธิ์จะว่าอะไรเลยนะ ส่วนผักก็ให้มาแบบนี้นะคะ คุณพรก็ส่วนใหญ่เขาให้มาอย่างนี้คุณพรจะไม่กินนะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่กินก็ไม่ถูก หมายถึงว่าเราไม่กินกับที่เขาให้มา เราก็ อันนี้คุณพรก็จะเก็บไว้ตู้เย็นนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะคะ ทำอะไรอะ ลวกนะคะ ไว้ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ แบบไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้งนะ ที่บอกไม่กินไม่ใช่ว่าจะทิ้งนะ ไม่ทิ้งเนาะ ก็เสียดายเนาะ กะหล่ำปีเนาะ ให้มาแบบนี้ คุณก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เพื่อที่จะลวกนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริก เพราะว่ามีน้ำพริกทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกเช้า เสร็จแล้วควรก็มีผักนะคะ เราก็มีผักมาจากสวนเรานั่นแหละนะคะ นี่นะคะ นี่นะ อันนี้เหยียบไปก่อนนะคะ เหมือนมันคอนเทนต์กินยังไงไม่รู้นะคะ นี่นะคะพรก็ล้างเสร็จแล้วใส่ในกระบะแล้วนะคะ เราก็ใส่ในเอาถุงแบบนี้ปิด เนื่องจากเราไม่มีทัพเปอร์แวร์ที่ใหญ่ๆนะคะ พอที่จะใส่ผักได้นะคะ คือผักเนี่ยเวลาล้างเสร็จแล้วถ้าเราใส่ไปเลยโดยไม่มีอะไร หุ้มเนี่ย ผักก็จะช้ำนะคะ เนื่องจากตู้เย็นมันเย็นมากนะคะ มันเย็นจัดนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมี พลาสติกแบบนี้แหละนะคะบ้านพรก็ทำแบบนี้ในกรุงเทพเนาะนี่นะคะ แต่ถ้าที่สวนไม่ต้องทำนะคะ ที่สวนเราเก็บมาเราล้างแล้วเราก็กินเลยนะคะ เราไม่ต้องเก็บใส่ตู้เย็น นี่นะคะ ก็ ผักก็จากที่สวนนั่นแหละนะคะ นี่นะคะ ก็กินกับผักอย่างนี้นะคะ ก็โดยปกตินะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพมันก็จะเอามาแบบนี้นะคะที่พกเราก็จะพกสลัดที่สวนเรามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ส่วนใหญ่จะกินปลาเผาตอนเย็นนะคะ แต่ไม่กินข้าวนะหมายถึงกินปลาเผาอย่างเดียวนะคะ เนี่ยนะคะก็มีหมดแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็น green oak red oak แล้วก็ cos นะคะ มีทุกอย่างแหละนะคะ แล้วก็สลัดเขียวๆนี่สลัดทั่วไปนะคะ สลัดที่เป็นคล้ายๆเป็นพันธุ์ไทยนะคะ แต่ว่าต้นมันจัมโบ้ต้นใหญ่มากนะคะอันนี้เนาะ ถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็น อะไรนะ red oak นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ red cos นะคะ red cos red cos นี่นะคะ red cos แต่นี่เป็น cos เป็น green cos นะคะ นี่นะคะก็กินแบบนี้แหละนะคะ จะกินผักได้เยอะเลยนะคะ ยิ่งกินปลาเผานะโอ้โหกินผักแบบ หมดนี่บางทีหมดเลยนะคะ เนี่ยกระจาดนี่นะคะ เนี่ยกระมังเล็กนี่นะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ จริงๆ คือแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกินผักสดเยอะมันก็ผลเสียมันก็คือท้องจะอืดนะ ดังนั้น เราก็จริงๆแล้วเราควรจะถ้าเกิดเรากินข้าวตอนเย็นนะเราควรจะกินตั้งแต่หัววันนะคะ เพื่อที่จะให้ ผักมันย่อยนะไม่งั้นท้องจะอืดมากเนาะผักสดผักใดๆก็แล้วแต่นะกินสดเนี่ยข้อเสียจะมีตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าทำให้สุกแล้วจะดีนะคะ จะดีต่อสุขภาพแล้วมันก็ย่อยง่ายด้วยเนาะ นั่นแหละนะคะ มา ก่อนก็จะกินแล้วล่ะเพราะว่ากินข้าวกลางวันบ่าย 3ทุกทีเลยนะคะ มันก็เลยไม่หิว ข้าวเย็นนะคะข้าวเย็นเราจะไม่หิวเลยแหละ นี่นะคะ มันก็มาแล้วอาวุธมาแล้วนะคะ พร้อมนะคะ พร้อม ลุย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนกินนะคะพอกินแล้ว เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าไม่น่าอร่อยนะคะ มันต้องกินแบบอร่อยนิดนึงนะเวลากินเนาะ นี่นะคะ นี่ไข่เค็ม เขาตำมายังไงเราก็ต้องกินแหละนะคะ เลือกเราปฏิเสธไม่ได้เลย เนื่องจากเราก็ต้องเอาชีวิต ให้รอดนะเนาะ <laughs> เราต้องเอาชีวิตให้รอดก็เลยทำอะไรมาก็ต้องกินเนาะ โอเคนะคะ คิดถึงสวนเลยนะเนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะไม่ต้องซื้ออะไรเลยยกเว้นไข่เค็มไข่เค็มต้องซื้อจริงๆแล้วไข่เค็มที่บ้านครูพรก็ทำเองนะถ้าเกิดช่วงไหนที่น้าเขามาจากอุบลนะแล้วเขาก็เอาไข่มาให้นะเอาไข่มาให้ ที่บ้านเราก็ทำเพราะว่าน้าเขาเลี้ยงเป็ดเยอะนะคะ เขาเอาไข่มาฝากเนาะ ที่บ้านก็ทำไข่เค็มเองนะคะจริงๆนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปดีกว่าไม่ทำสักทีนะคะไม่ทำสักทีว่าจะทำคลิปไข่เค็มเนาะ ทำเองนะคะโอเคพรก็ นี่แหละพร้อมนะคะหิวละหิวละ เห็นช้างตัวเท่ามดเลยนะคะเพราะวันบ่าย 3เลยเนาะ รับประทานดีกว่าแค่นี้พอไม่มีข้าวนะคะจะไม่กินข้าว แล้วตอนเย็นก็ผลไม้นะคะแต่ตอนเช้านี่ก็อาจจะกินเยอะหน่อยเนาะกินข้าวเยอะหน่อย แค่นี้แล้วกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะมีกำลังเป็นกำลังใจให้พรตลอดเลยนะคะหลังบ้านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ